สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพิ่งหุงข้าวนะคะ แล้วก็มีน้ำซาวข้าวเก็บเอาไว้ ไม่อยากให้มันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ เรามาทำน้ำซาวข้าวจุลินทรีย์ EM กันนะคะ เริ่มจาก เราต้องมีอุปกรณ์ก่อน EM กากน้ำตาล และน้ำซาวข้าวนะคะ วันนี้ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ อัตราส่วนของการผสมก็คือ กากน้ำตาล สามช้อนนะคะ เทลงไป ต่อ EM นะคะ จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ สามช้อนนะคะ เช่นกัน ค่ะ แล้วเราก็คนมันนะคะ ให้เข้ากัน ผสมกับน้ำซาวข้าวนะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตรลงไป เทลงไปเลย คนๆๆนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จับเทลงไปในขวดนะคะ ถ้ามันยังละลายไม่หมดนะคะ เราก็เอามาคนนะคะ ให้มันละลาย กลิ่นหอมมากเลย รู้สึกคิดถึงกล้วยปิ้ง จุ้ยลงไป เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะได้ EM จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเอาไว้ใช้นะคะ เขย่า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 นะคะ ทิ้งเอาไว้เจ็ดวันนะคะ แล้วเอาไปใช้รดต้นไม้หรือเอาไปทำความสะอาดบ้านได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ